สำหรับชาวปีเถาะครับไพ่อยากจะบอกอะไรเริ่มต้นกันด้วยใบแรกนางสีดา โอ้คิดเยอะคิดมากครับแสดงว่าคนปีเถาะช่วงนี้มีเรื่องอะไรให้ต้องคิดให้ต้องพิจารณาเยอะมากแล้วเราจะรู้สึกว่าตนเองอ่ะมีความเป็นคนที่ขี้กังวลมากขึ้น กังวลในทุกๆเรื่องอะไรที่มันขัดหูขัดตาขัดใจเราเราจะรู้สึกไม่ค่อย happy ไม่ค่อยพอใจนะครับต่อมาครับ รู้แล้วคิดเรื่องอะไร ใบเนี้ย นะครับคิดอยู่2อย่างเรื่องเงินกับเรื่องงานที่จะเครียดที่จะเป็นกังวลนะครับต่อมาครับใบที่3ครับ โอเคโล่งใจอ่ะมาสรุปกันดีกว่าใบแรกใช่ไหม คิดมากคิดเยอะเครียดมีปัญหาด้านอารมณ์ด้านความรู้สึกเพราะเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานบางทีเนี่ยมันหมายถึงความระแวงระแวงคน คนเนี่ยได้ทุกคน ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นใคร ความสัมพันธ์แบบไหนคุณจะระแวงคุณจะรู้สึกแบบ แฟนมันแปลกๆว่ะหรือเพื่อนร่วมงานคนมันอะไรก็ไม่รู้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากไปจอยกับใครสักเท่าไหร่เลยนะครับแต่ดี หนึ่งละ ไพ่พระอินทร์ใบนี้นะครับเป็นไพ่ของจักรพรรดิเป็นไพ่ที่บอกว่าคุณเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม คุณจะเคลียร์ได้คุณจะผ่านไปได้คุณจะเจอกับความ happy ในการใช้ชีวิตได้ขอแค่คุณอดทนมานะบากบั่นที่จะเคลียร์ปัญหาไม่ได้เคลียร์ปัญหาด้วยการขยันอย่างเดียวนะฮะมันต้องมีเชาวน์ปัญญามันต้อง มีกึ่นในการแก้ปัญหาด้วยแล้วก็ไพ่เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่า คุณก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support อยู่นะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ศรัทธาในเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดมากๆมีนะ มีอยู่บางคนที่เขาคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคุณให้คุณได้เจอกับความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้น3ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่า จุดเริ่มต้นของคนที่ได้ฟังคลิปเนี้ย อาจจะไม่ค่อยดี อาจจะเต็มไปด้วยความเครียดความอดทน ความเหนื่อยนะครับ แล้วก็เสริมอีกอย่างคือเรื่องเงินใช่ไหมเงินเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเจอกับสถานการณ์ได้2รูปแบบรูปแบบที่1คือ เงินรายได้กับรายจ่ายไม่สัมพันธ์กันทำให้คุณต้องคอยประหยัดเรื่องการใช้เงินมากๆกับ2คุณรู้ว่าคุณมีค่าใช้จ่ายในอนาคตที่มันเป็นก้อนบางอย่างแล้วคุณต้อง อดทนที่จะเก็บเงินเพื่อไปสู่ก้อนนั้นนะครับ เนี่ยมันจะเครียดอยู่กับเรื่องพวกนี้เนี่ยแหละครับ เอาเป็นว่าเริ่มต้นอาจจะไม่ได้ดีมากแต่จบสวยนะครับจบสวยใครที่ได้ฟังคลิปนี้คุณพิมพ์เลยจบสวย พิมพ์มาแล้วก็ถือว่าเป็นการรับคำทำนายตรงนี้ไปแล้วอาจจะไม่ต้องรับไอ้ตรงส่วนแรกก็ได้นะครับรับส่วนหลังคือสุดท้ายผ่านไปได้ด้วยความมานะพยายามของเรานะครับประมาณนี้ครับ